ค่ะคุณออนซินีคะต้นกัญชานะคะที่นำมาจำหน่ายภายในงานมหกรรมกัญชาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นบาทนะคะตามแต่สายพันธุ์แล้วก็อายุของกัญชาค่ะส่วนประชาชนนะคะที่มาซื้อต้นกัญชาไปปลูกนะคะก็บอกว่าอยากจะทดลองปลูกกัญชาไว้ที่บ้านนะคะหลังจากที่มีการปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะมีการต่อยอดทำธุรกิจในอนาคตค่ะ
ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพไปก่อนนะครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศภายในงานมหกรรม
5 นิ้วกับใบกัญชานะครับ
360 องศาปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไรนะคะที่จัดขึ้นที่สนามช้าง
สหกรณ์ รวมถึงหน่วยงานอื่นๆนะครับที่วันนี้มาร่วมด้วย
อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ภายในงานนะคะจะมีการจัดบูธให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆในการคิดค้นและพัฒนากัญชาเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อาหารและก็เครื่องดื่มค่ะแต่สิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนะคะคงเป็นบูธของกรมวิชาการเกษตรที่มีการนำต้นกัญชามาแจกให้กับประชาชนคนละ1ต้นฟรีจำนวน 1,000 ต้นซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานบอกว่าอยากได้กัญชาไปทดลองปลูกนะคะหลังมีการปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดและจะสามารถจดแจ้งปลูกกัญชาในครัวเรือนได้ค่ะ
มาดูความรู้จริงๆแล้วก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ ที่เกี่ยวกับกัญชามีอะไรบ้างนะฮะครับไอ้นี่ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ฟังสัมมนาว่าทิศทางกัญชา มันจะขยายได้ยังไงนะครับเพราะว่า ในอนาคตมันน่าจะการตลาดมันน่าจะใหญ่ นะ ก็คงจะ แต่ไม่รู้ว่า ประชาชนตัวเล็กๆจะได้ประโยชน์อะไรมากหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
ส่วนนี้คือภาพต้นกัญชานะคะอายุประมาณ 3 เดือนค่ะราคา 15,000 บาทซึ่งต้นกัญชาที่มีราคาแพงนะคะก็เพราะว่าต้นนั้นมีช่อดอกแล้วนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการนำสารไปสกัดเป็นยาและใส่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆวิสาหกิจชุมชนนะคะที่นำต้นกัญชามาจำหน่ายก็บอกว่าตอนนี้ความต้องการต้นกัญชามีมากนะคะแล้วก็เพิ่งเปิดขายได้แบบเสรีจึงได้รับความสนใจโดยราคาขายนะคะจะอยู่ที่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นบาทขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และอายุของต้นกัญชานะคะส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่เดินทางมาเปิดงานก็ระบุว่าหลังจากที่มีการเปิดให้มีการจดแจ้งปลูกกัญชาในครัวเรือนนะคะก็มีผู้สนใจลงทะเบียนจดแจ้งผ่านแอปปลูกกันกว่า 23 ล้านคนแล้วนะคะ
ที่เราสามารถปลูกได้ นะครับโดยแพร่หลายปลูกได้โดยเปิดเผยนะครับก็แสดงว่ากัญชาไม่ใช่สิ่งต้องห้าม งั้นคนที่ไปกลัวบอกว่าเดี๋ยวคนจะไปใช้ในทางที่ผิดจะเป็นยาเสพติดก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่า มันไม่ได้หายากอีกแล้วเราสามารถหาได้เองในบ้านเราเราสามารถปลูกเองในบ้านเรา เราสามารถทำสัญญากับวิสาหกิจชุมชนทำสัญญากับผู้ผลิต สินค้าต่างๆที่จะใช้พืชกัญชงกัญชาเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนประกอบหรือเป็นวัตถุดิบเนี่ย ทุกอย่างจะมีขั้นตอนการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนนะครับกับทางราชการอย่างถูกต้อง
สำหรับการจัดงานมหกรรมกัญชานะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนค่ะซึ่งถือเป็นการจัดงานมหกรรมกัญชาครั้งที่ 3 ของจังหวัดบุรีรัมย์แต่ครั้งนี้แตกต่างและได้รับความสนใจจากประชาชนเพราะเป็นการจัดงานหลังการปลดล็อกทุกส่วนของกัญชงกัญชาและเปิดให้ปลูกในครัวเรือนได้อย่างเสรีนะคะส่วนการควบคุมการใช้กัญชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมาธิการนะคะเพื่อปรับแก้ร่างพระราชบัญญัติกัญชาเพื่อควบคุมการใช้กัญชาให้เกิดประโยชน์สูงสุดหลังมีข้อกังวลทั้งเรื่องปริมาณการใช้และการสูบเพื่อสันทนาการที่ต้องมีการกำหนดพื้นที่ให้เหมาะสมและไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นค่ะ ขณะที่บริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็คือต้นกัญชาค่ะที่กรมวิชาการเกษตรนะคะจะนำมาแจกให้กับประชาชนที่มาร่วมงานฟรีนะคะโดยวันนี้แจกไปแล้ว500ต้นนะคะในวันพรุ่งนี้จะแจกอีก300ต้นและในวันสุดท้ายคือวันที่12นะคะจะแจกอีก200ต้นค่ะซึ่งประชาชนที่สนใจนะคะก็สามารถมาลงทะเบียนแล้วก็รับได้ที่งานนะคะแต่ว่าถ้าได้รับไปแล้วนะคะก็อย่าลืมจดแจ้งนะคะการปลูกกัญชาผ่านแอปปลูกกันนะคะเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ